สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนูเกี๊ยวเสฉวนอร่อยๆทานกัน เป็นอาหารจีนที่มีรสชาติจัดจ้านตามสไตล์จีนเสฉวน เป็นเมนูที่หาทานยาก หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับก็นำหมูบดหรือว่าหมูสับของเรานะครับ ลงเครื่องไปเลยนะครับ วันนี้จะนวดเครื่องให้ชม ตามด้วยมันหมูนะครับ เราก็ลงเป็นเกลือนะครับ เราจะนวดเกลือกับหมู บดกับหมูมันหมูของเราก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ เราก็มาเริ่มนวดจากเบอร์ช้าก่อนนะครับ พอหมูของเราเนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วก็มีความเหนียวนะฮะ แล้วก็มาลงรสชาตินะครับ ที่เหลือนะครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ลงเฉพาะไข่แดงนะฮะติดไข่ขาวนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็นวดเบอร์ช้าไปก่อนนะครับ เราก็มาลงเป็นแป้งมันครับ1ช้อนโต๊ะลงไปครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ นวดซ้ำนิดนึงครับให้มีความเหนียวมากขึ้นนะครับ เราก็มาเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นนะครับลงไปพอประมาณครึ่งช้อนชานะครับตามด้วยน้ำมันงานะครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็มานวดซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะนำไส้เกี๊ยวนะครับไปเข้าตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงให้ไส้เซ็ตตัวนะครับระหว่างที่เรารอไส้ให้เซ็ตตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นน้ำซอสเสฉวนที่จะทานคู่กับเกี๊ยวของเรานะครับแบบแรกนะครับเราจะมาเจียวกระเทียมเจียว กันก่อนนะครับใช้เป็นน้ำมันใสนะท่านผู้ชมน้ำมันใหม่นะฮะเจียวกระเทียมกันนะครับแล้วก็ลงกระเทียมสับลงไปเลยครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ เอาให้กระเทียมเจียวของเราเนี่ยสีเหลืองนะฮะสีเหลืองทองนะครับอย่าให้กระเทียมเจียวสีเข้มจนเกินไปนะครับ ให้กระเทียมเจียวของเราสีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกระเทียมเจียวของเราเนี่ยจะสีเข้มมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราพักไปนะฮะ เราก็เทพักไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนโต๊ะ จิ๊กโช 3ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ตามด้วยน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกนะฮะ8ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาลงเป็นซอสเสฉวนนะครับ นี่เป็นสูตรของเชฟชาติเองเลยนะครับ นี่นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับพูนๆก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ซอยอย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมไม่ทานเผ็ดนะครับใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเป็นเต๋าหยาบๆก็ได้นะครับหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เคี่ยวซอสของเรานะครับ เราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นี่นะครับ เท่านี้ซอสเสฉวน อันนี้เป็นน้ำราดนะฮะน้ำซอสนะครับไม่ใช่เป็นซอสเสฉวนฮะถ้าเป็นซอสเสฉวนก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเป็นซอสที่เคี่ยวเป็นตัวซอสออกมาอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นน้ำราดหรือว่าน้ำซอสเสฉวนนะฮะทานกับเกี๊ยวนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นนี้หอมมากๆท่านผู้ชม ไส้เราก็เซ็ตตัวแล้วนะครับก็นำ ตัวไส้ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ขาวทานะครับ เก็บมุม ชนมุมอย่างนี้นะครับ กดนิดนึง กลับมาด้านนี้นะครับ ก็ใช้ไข่ ขาวแต้มนะครับ อย่างนี้นะฮะ ใช้มือนิ้วกลางประคองกดเข้าไปแล้วก็ม้วนมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น เกี๊ยวแบบเก๋ๆให้สวยอย่างนี้นะครับเติมเป็นน้ำมันใสลงไปนิดนึงนะครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็ลงเป็นเกี๊ยวของเราลงไปเลยนะฮะ ใช้เวลาประมาณ3นาทีถึง4นาทีนะครับก็สุกแล้วนะฮะสำหรับเกี๊ยว ถ้าไส้เรานวดได้นะท่านผู้ชมนี่นะครับ ตัวเกี๊ยวเราจะฟูมากเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆโตๆอย่างนี้นะครับเราก็มาลงเป็นน้ำมันงานิดนึงนะครับเพิ่มความหอมความเงาของเกี๊ยวเรานะครับคลุกเคล้านะครับ เราก็มาลงเป็น ต้นหอมหั่นเส้นนะครับพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเส้นนะครับแต่งสีสันให้พอสวยงามตามด้วยผักชีสักหนึ่งยอดนะครับเพิ่มดอกไม้ให้สวยงามตามชอบท่านผู้ชม เมนูเกี๊ยวเสฉวนที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ กับน้ำราดน้ำซอสเสฉวนแบบ รสชาติจัดจ้านเลยนะฮะตามสไตล์ของอาหารเสฉวนนะครับนี่นะครับ